เรื่องของ Metaverse ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนจับตา เพราะว่าเป็นคำค้นหายอดฮิตในช่วงส่งท้ายปลายปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ โดยล่าสุดนะคะ ถ้าไปดูข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสารด้านเทคโนโลยีอย่าง The Verge นะคะ ได้ไปรวบรวมความคิดเห็นจากผู้ที่อยู่ในแวดวง IT นะคะว่ามีมุมมองต่อ Metaverse อย่างไร เพราะต้องยอมรับค่ะว่าคำนี้ถือว่ามีน้ำหนักมากขึ้นหลังจากที่ MarkZuckerberg นะคะได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook เป็น Meta นะคะซึ่งทางด้านของคนที่อยู่ในแวดวงบอกว่าก็ไม่ใช่แค่ในส่วนของเทคโนโลยีเสมือนหรือ Metaverse ที่เกิดขึ้นจาก MarkZuckerberg หรอก แต่โอกาสมีมากกว่านั้นทีเดียวนะคะ เพราะว่ายุคนี้กำลังเห็นส่วนที่เศรษฐกิจเข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าค่ะ โดย Metaverse เองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของ MarkZuckerberg ก็พูดชัดว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าแค่การเล่นเกมที่คอเกมทั้งหลายอาจจะคุ้นเคยกัน แล้วก็คนที่อยู่ในโลก Metaverse ก็บอกว่าจริงๆแล้วคนที่เล่นเกมก็เหมือนอยู่ในโลก Meta อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าไปผ่านตัวอุปกรณ์ที่เข้าไปได้ถึง 3 มิตินะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้นะคะ มีการพัฒนาระบบหลายรูปแบบทีเดียวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเว็บ 3.0 นอกจากนั้นก็มีเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็มี NFT ด้วยนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นการปลดล็อกเส้นแบ่งที่คั่นระหว่างโลกออฟไลน์กับออนไลน์อย่างแท้จริง แล้วก็จะทำให้โลกออนไลน์นั้นไร้ขอบเขตมากยิ่งขึ้น ความเป็นไปได้ดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ Metaverse เนี่ยกลายเป็นโอกาสการลงทุนที่หลายบริษัทให้ความสนใจ แล้วก็พยายามเร่งสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมารองรับนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าไปดูแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือในโลก Metaverse เองพวกเราจะเป็นใครก็ได้นะคะ จะไปที่ไหนก็ได้เฟิร์นมีโอกาสไปสวมแว่นมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ลองเข้าไปอยู่ใน Metaverse เพียงแค่ชั่วคราวจริงๆแล้ว device เองอาจจะยังไม่ได้เอื้อมากนัก เพราะว่ายังคงมีน้ำหนักอยู่นะคะ ใส่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มปวดคอแล้วนะคะ กับในแง่ของโลก Metaverse เองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีเรื่องของการพัฒนาด้านของเทคโนโลยีที่ทำให้เราได้เห็นชัดขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจ เราสามารถไปอยู่บนเทือกเขาในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็สัมผัสถึงความรู้สึกไม่ว่าจะมองลงข้างล่างแล้วก็โอ้โหเสียว เพราะว่ามีความสูงสูงมากอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับตาค่ะ ส่วนทางด้านของ Bloomberg เองก็รายงานถึง DeFinance ETF นะคะ บริษัทบริหารจัดการการลงทุนในสหรัฐค่ะ ที่เปิดตัวกองทุน ETF นะคะ ที่ชื่อย่อว่า NFTZ DeFinance Digital Revolution ETF นะคะ ซึ่งจะติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้นบรรดาบริษัทที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนและ NFT นะคะ ซึ่งกองทุนนี้ไม่ได้ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีโดยตรง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นกองทุน แรกๆของ ETF นะคะที่พยายามมุ่งสู่ตลาด NFT ในยุคนี้ ซึ่งเราก็จะเห็น ETF นะคะในต่างประเทศที่ตอนนี้ทยอยออกมานะคะเพื่อล้อไปกับเทคโนโลยีบล็อกเชนล้อไปกับการเคลื่อนไหวของคริปโตเคอเรนซีนะคะหรือแม้แต่GameFi แล้วก็ NFT ด้วย ดังนั้นเฟิร์นเชื่อเหลือเกินค่ะปีหน้านะคะจริงๆแอบบอกเลยก็ได้นะคะว่ามีหลายบลจในบ้านเรานะคะที่เตรียมนำกองทุนเหล่านี้เข้ามาเซิร์ฟให้กับนักลงทุนไทยด้วย เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะมีmovement ที่น่าสนใจแล้วก็ถือว่าเราก็เป็นประเทศต้นๆเลยนะคะที่จะมีโอกาสลงทุนในอุตสาหกรรมเหล่านี้กับทางด้านสถาบันการเงินไทยด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ